กลับมากันต่อนะคะ ช่วงนี้อยู่กับขมิ้นชันตาบีจีนะคะจุกเสียดแน่นเฟ้อปวดท้องนะคะ
ครับ
แล้วก็อาหารเป็นพิษเริ่มแรกด้วยการทานขมิ้นชันก่อนเลยนะคะ มันจะลดอาการอักเสบของกระเพาะลำไส้นะคะ เพราะว่าขมิ้นชันตัวนี้เป็นขมิ้นชันที่คัดพิเศษมานะคะ สกัดเอาเปลือกออก แล้วก็เหลือแต่เนื้อขมิ้นแบบ 100%นะคะ ดูดซึมได้แบบ 100%นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ทิ้งสารตกค้างด้วยนะคะ บรรเทาอาการจุกเสียดแน่นเฟ้อต้องขมิ้นชันตาบีจ
ครับวันนี้เลยนะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลย1กระปุกนะฮะ30
ี
แคปซูลกระปุกละ290 บาทนะครับแต่วันนี้จัดไปเลยจ้ะสำหรับคนในที่ชมในรายการเราเป็นโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยนะครับ5กระปุกหรือเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยค่ะ 0957184624 นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยครับ
มากันต่อค่ะ
ไปดูอาร์ตพศุตม์กันนิดหนึ่งนะครับแนะนะน้องหยกนะฮะเรียนกศนสิจะได้ไม่ต้องใส่เครื่องแบบนั่นเองนะครับอาร์ต พศุตม์นะฮะก็ได้มีการแชร์ข่าวของน้องหยกนะฮะเยาวชนนักเคลื่อนไหวทางการเมืองครับที่ปีนรั้วเข้าโรงเรียนไม่เห็นข่าวไหมที่
เห็นแต่ไม่ได้ดูข่าวอะไรเยอะมันเกิดอะไรขึ้นแม่ไม่เข้าใจอ่ะ
ก็น้องคนนี้ก็คือจะเรียกร้องสิทธิ์ไงนะจะไม่แต่งชุดนักเรียนให้ยกเลิกชุดนักเรียนอะไรไปอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็หลังจากนั้นก็แต่งชุดไพรเวทเนี่ยไปเรียน
ค่ะ
แล้วก็ทำสีผมไปเรียนจนโรงเรียนบอกว่าไม่ได้แล้วก็จะมีกระแสข่าวว่าน้องถูกไล่ออกแต่จริงๆไม่ได้ไล่ออกแต่ว่าเชิญน้องให้แบบว่าไปแต่งชุดเรียบร้อยแล้วน้องก็ทำไม่ได้น้องก็เลยปีนรั้วเขาไปเรียนไม่ให้เข้าใช่ไหมก็จะปีนเลย
ค่ะ น้องเขายังรักการศึกษาเห็นไหมเขายังปีนไปเรียนเลยเห็นไหมไม่เหมือนมึงปีนออกมาเที่ยวกับผู้ชาย
แต่คนอื่นๆก็มีคนพูดถึงเยอะนะว่าพวกรุ่นพวกกูนะปีนออก
พวกกูเนี่ยปีนออกเลย
<laughs> แต่มึงอะปีนเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเล่าเรื่องน้องก่อนน้องยังปีนรั้วเพราะว่าน้องเขายังรักการศึกษา
นะฮะโดย
เขาจึงไปเรียน
เนี่ยพอเป็นข่าวแบบนี้ไปเนี่ยโพสต์นี้อาร์ต พศุตม์ก็มีการแชร์เลยนะครับโดยระบุมีการบอกแบบนี้บอกว่าท่านไหนเนี่ยสนับสนุนเสรีภาพและการเรียกร้องแบบนี้ผมอวยพรให้ท่านได้ลูกหลานแบบน้องคนนี้นะครับรับรองครอบครัวท่านจะมีแต่ความสุขสุดๆไปเลยจะแชร์เรื่องนี้ครั้งสุดท้ายนะครับเพราะรู้สึกว่าไร้สาระกับชีวิตมาก
แล้วแชร์ทำไมคะ
ก็ครั้งสุดท้ายไง
กูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อ
ปลอให้น้องนะไปเรียนกศน.จะได้ไม่ต้องใส่ชุดนั่นเองนะฮะซึ่งข่าวนี้ก็
กศน.สอบก็ต้องเปลี่ยนชุดอาร์ต
ใช่นะฮะซึ่งงานนี้เองเนี่ยนักแสดงหนุ่มอย่างอาร์ต พศุตม์เองก็แชร์แล้วก็มีแสดงความคิดเห็นไม่มีแฟนๆเข้าไปโอ้โหโพสต์ถกเถียงกันเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ
เพื่อนกูไปสอบกศน.ยังต้องใส่ชุดนักเรียนเลย
ต้องใส่ชุดเหมือนชุดนักศึกษา
ชุดนักศึกษาสาวเซ็กซี่
ใช่เป็นชุด
มีเพื่อนคนหนึ่งชื่ออีจอยลูกสาวเพื่อนซีเลยไปสอบกศน.ก็ต้องใส่ชุดนักเรียนชุดนักศึกษาสอบค่ะอาร์ต
ครับใช่เพื่อจะได้เป็นกฎระเบียบเขา
คือพี่ว่านะเรื่องพวกนี้มันก็ต้องมันคุยกันได้ต้องค่อยๆคุยกันนะคะเพราะน้องเขายังเด็กอยู่นะคะอย่าไปใช้ไม้โขงไม้แข็งโรงเรียนเขาก็พี่ว่าโรงเรียนเขาก็อารมณ์อร่วยไปเยอะแล้วนะคะ
ไม่โรงเรียนเขาก็ไม่ได้ไล่ออกไม่ได้อะไรเลย
ไม้เขาอารมณ์อร่วยให้เยอะแล้วไงเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องมาพูดคุยกันนะคะเรื่องของการใส่ชุดนักเรียนไม่ใส่ชุดนักเรียนพี่ก็เป็นคนหนึ่งนะที่ไม่ชอบให้นักเรียนใส่ชุดนักเรียนพี่เป็นคนหนึ่งตั้งแต่สมัยพี่เรียนแล้วนะแต่ แต่ชุดนักเรียนประเทศไทยเนี่ยมันใส่แล้วมันสวยมันหล่อนะแล้วฉันก็ไม่รู้จะว่ะ เห็นเด็กผู้ชายใส่ชุดนักเรียนแล้วมีความรู้สึกว่าเขาหล่อเขาน่ารักเขาสมวัยผู้หญิงก็จะสวยน่ารักสมวัยมันแล้วแต่มุมมอง
อืม อืม
บางคนเขาบอกว่าใส่ไปเวทแบบอเมริกาใส่ไปเรียนได้เลยอันนั้นก็สบายๆนะคะก็สบายๆมันก็จะดูสนุกสนานดีเหมือนเราเรียนพิเศษ
อืม อืม อืม
แต่ใส่ชุดนักเรียนถามว่า มันจะควรจะเลิกไหมฉันก็เห็นหลายคนเขาก็แต่งมาออกมาแล้วมันดูน่ารักมากเลยอ่ะ
อืม
ทั้งผู้หญิงผู้ชายอ่ะจะไม่ว่าจะเป็นเด็กมัธยมเด็กมัธยมต้นมัธยมปลายมันก็ดูน่ารักไม่ใส่เขาก็น่ารักใส่เขาก็น่ารักกูก็เลยไม่รู้ว่าจะให้ใส่หรือไม่ใส่
แล้วทำไมตอนที่น้องไปม็อบน้องแต่งชุดนักเรียนได้ล่ะ
อะไรนะ
น้องตอนที่น้องไปเป็นแกนนำม็อบอะ
อันนี้ทางเราไม่ทราบค่ะเพราะว่าน้องก็อยากจะบ่งบอกให้รู้ว่าน้องเป็นนักเรียนแท้
เออ น้องเป็นนักเรียนแต่พอมาเรียนไม่แต่งชุดนักเรียนแถมย้อมผม
น้องเรียนชุดนักเรียนมันโดนขาดมันขาด ต้องอยู่ในม็อบ กูจะรู้ไหมอีโอม กูจะรู้ไหมล่ะ
เขาบอกว่าเสื้อผ้าคนเราเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมีราคา มันขึ้นอยู่ที่ไม้แขวน ราคาถูกคนใส่มันก็ดูดีได้ถูกปะ
ไม่ชุดนักเรียนเนี่ย
อืม
มันมองได้สองแบบบางคนเขาก็มองว่าชุดนักเรียนประเทศไทยเนี่ยมันใส่แล้วมันสวยมันหล่อมันน่ารักไม่งั้นคนจีนจะแห่กันใส่ชุดนักเรียนไทยแล้วถ่ายรูปลงอินสตาแกรมกันเหรอเพราะชุดมันใส่แล้วมันดูดีมันดูน่ารัก
อืม อืม
ไม่ใส่มันก็ดูน่ารักใส่ก็ดูน่ารัก
แต่กฎ
แต่ทางแยกมันอยู่ตรงไหนมันต้องมาคุยกัน
แต่เมื่อมันมีกฎไง เออแต่
ทางแยกอยู่ตรงไหน
มันเป็นกฎอะมันก็ต้องทำตามกฎส่วนใหญ่
ตอนนั้นโอมเรียนลูกเสือเนี่ยโอมใส่ชุดลูกเสือหรือว่าใส่เนตรนารี
ยุวกาชาด ยุวกาชาด
อะไรองค์ชาตินะ
ยุวกาชาด
อ๋อได้ยินเป็นองค์ชาติตกแม่ขอโทษแม่หูไม่ค่อยดี
ใช่ยุวะเออ
อ๋อใส่ยุวกาชาติ
ใช่แล้ว
กระด่างกระเดื่องบ้างไหมเวลาเขาให้ปีนลุงปีนรั้วอะไรอย่างเงี้ย
ทำไม ยุวกาชาดเขาต้องอันนี้
อะไร
รักษาพยาบาลเบื้องต้นทำแผล
เอามาให้โมกมึก
<laughs> เรียนการดูแล ยามลูกเสือเนตรนารีป่วยอย่างเงี้ย
เรียนอะไรมึงทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
เย็บไปเช็ดแผล
อะไรไหมอะไรนะ
เย็บแผล
เย็บแผล
เออ
ยุวกาชาติมึงกูให้ปอเต็กตึงเย็บดีกว่าให้มึงยุวกาชาติอย่างมึงเย็บ กูรอปอเต็กตึงเย็บดีกว่า
โอ้ยถ้าแม่เป็นลูกเสือแล้วแม่ล้มจะเอาทินเจอราดแอลกอฮอล์ราด
อ๋อขอโทษพอดีไม่ได้เป็นลูกเสือค่ะรอดอค่ะ
เป็นอะไรอะ เออหนักกว่าใหญ่
เรียนรอดอค่ะ
แหมตอนมัธยมต้นก็ต้องเรียนลูกเสือ อ่ะ
คือชุดเนี่ยกูใช้ตั้งแต่ม.1 ม.3 กูก็ไม่เคยเปลี่ยนเพราะมันสิ้นเปลือง
เออ
มันซื้อเปลืองแล้วที่บ้านเป็นข้าราชการไม่ได้มีเงินเดือนเยอะมันจะต้องเปลี่ยนภาพนู้นเนื้อนั้นน้องบางคนเพื่อนบางคนมันก็แต่งหน้าอันนั้นดีหล่อเลยแต่เราก็บ้านเราไม่ได้รวยไงบ้านเราจนไงมันก็ต้องใช้ของเก่าๆกันไปก่อนไง
อืมอืม อืม อืม โอเวอร์เทเดียกซีซีซีน่ะ
แม่ก็เลยเป็นแค่ลูกเสือสาว
ทำไมอ่ะ
ลูกเสือสาวไง
เออ
ยุคนั้นฮันนี่ไงเพลงเสือไง
อ๋อ นะฮะมาต่อนี้ดีกว่านะครับณิชาครับโพสต์จอดำนะฮะ Resetting นะครับแห่ส่องรูปคู่กับโตโน่นะครับ
ณิชาจอดำแล้วถ้านิชาวล่ะ นิชาวเสียไปแล้ว
ณิชาเราต้องใส่ชุดดำเพราะเสียไปแล้วนะฮะ
นะคะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาครับโพสต์ล่าสุดของนางเอกสาวณิชานะครับทำแฟนๆแห่เป็นห่วงขึ้นมาเลยโดยสาวณิชาเองนะครับมีการโพสต์กลาง IG ส่วนตัวเป็นภาพจอดำพร้อมกับแคปชั่นว่า resetting นะครับท่ามกลางคนก็สงสัยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะแล้วบางคนก็บอกว่ายังห่วงว่าเกิดอะไรเนาะห่วงว่ามีปัญหาความรักกับโตโน่หรือเปล่าเนี่ยนะฮะแห่คอมเมนต์กันรัวๆเลยขณะที่มีคนเป็นห่วงว่าเกี่ยวกับปัญหาความรักหรือไม่เมื่อไปไล่ดูรูปคู่หวานใจกับโตโน่พบว่ายังปกติอยู่นะฮะแต่มองว่าเฮ้ยหรือมันจะเกิดการระแคะระคายกันแล้วหรือว่างอนกันหรือเปล่าหรือว่าเกิดอะไรขึ้นเบื้องลึกเบื้องหลังของความรักคู่นี้ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางเอกสาวเนาะก็คาดเดากันไปต่างๆนานาครับก็ต้องรอฟังจากปากเจ้าตัวเองดีกว่าว่าที่ตั้งจอดำแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
resetting เนี่ยแปลว่าอะไรนะฮะ
ค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้เนาะ
ไม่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 มึงอย่ามาโลกสวย
อ้าว
ส่วนใหญ่คนขึ้นจอดำเนี่ยมันจะมีสองเรื่อง
เรื่องหนึ่ง
เรื่องงานกับเรื่องความรักแค่นั้นจบ
น่าจะเป็นเรื่องงานก็ได้
เรื่องงานไม่มีปัญหา
รู้ได้ไง
กูรู้
แม่ก็เลยบอกความรักเขามีปัญหาอย่างนั้นเลย
ความรักมีปัญหา
กับโตโน่นะเลย
มีปัญหาชัวร์
เพราะอะไรเพราะโตโน่ไปโมไปสอนขี่ม้าไม่มาดูแลณิชาเลย
ฮะ ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ยังไม่ขึ้นจากน้ำ
ขึ้นแล้วจะบ้าเหรอเขาขึ้นแล้วเขาเป็นครูสอนขี่ม้าอยู่
โอ้ย
ที่นำเสนอข่าวมาวันก่อนไง
อ๋อเหรอ อยากให้โอมไปเรียนบ้างจังเลยอ่ะ
ขี่ม้า
เพราะขี่ควายไงที่ชลบุรีอ่ะ
อะไรอ่ะ อันนั้นไม่ต้องเรียนอันนั้นขี่เป็นอยู่แล้ว
ให้ไม่ให้ควายมันขี่มึงอ่ะ
โอ้ย ไม่ได้
ขี่บวกซอย นะคะไหวไหม
อะไรนะ
ควายขี่
ไหว
ให้ควายซอยด้วย
ทำไมต้องซอยอ่ะ
เอ้าเพราะควายเขาซี่มึงไง
ไม่ได้นะฮะ
นะคะ
ไปดูอีกคนหนึ่งครับนิกกี้ดีกว่านะฮะตอบปมโพสต์เดือดครับเบื่อพวกมีแฟนแล้วแล้วไม่เปิดตัวนะครับคนก็สงสัยอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะครับเมื่ออย่างนิกกี้ณฉัตรเองทำไมอยู่ๆก็มาโพสต์ในโซเชียลของตัวเองว่าเบื่อพวกมีแฟนแล้วแล้วไม่เปิดตัวแล้วก็ยังไปจีบคนอื่นเนี่ยนะครับล่าสุดเองเนี่ยก็เลยถามว่าเฮ้ยจริงๆแล้วโพสต์ถึงใครนะฮะบอกว่าเราโพสต์ถึงใครเบื่อพวกมีแฟนแล้วไม่เปิดตัวเนี่ยแล้วยังไปจีบคนอื่นเนี่ยนิกกี้บอกว่าอันนั้นเนี่ยเรื่องเพื่อนไม่เกี่ยวกับคนในวงการด้วยกันเป็นเรื่องเพื่อนผมเลย feel มันยังไงตอนนั้นก็ถามไปแบบนี้นะบอกว่าเพื่อนเนี่ยเล่าให้ฟังเฉยๆก็เลยโพสต์ไปพอผ่านไป50วิมาคิดได้ว่าไม่เอาดีกว่าก็เลยลบโพสต์นั้นไปแต่50วิมันมีความสำคัญคนแคปไวมากนะฮะว่าโพสต์ถึงใครเรื่องนี้ก็เลยเหมือนอารมณ์ว่าอ๋อนิกกี้น่ะเดือดแทนเพื่อนเฉยๆไม่ได้มีอะไรก
เดือดแทนเพื่อน็ใช่เหรอแน่ใจนะ
เลยถาม ก็เขาพูดอย่างนั้น
อ๋อเหรอคะ
ก็เลยยังถามว่า
คนเราจะโพสต์อะไรไม่คิดเลยเหรอ
ก็คิดไง
คิดแล้ว
คิดแล้วพอคิดได้ปุ๊บอุ้ยลบแม่งดีกว่านะฮะ
อ๋อรอคิดแล้ว 50 วิเลยนะ
แล้วถามว่า ไม่ถึง1นาที
5 วิยังว่าไม่ว่านะ50 วิ
มันไม่ถึง 1นาทีให้อภัยได้
5 วิไม่ว่านะนี่50 วิแล้วนะเพิ่งคิดได้หรือว่าเพื่อนโทรมาด่า
คราวนี้ก็บอกว่า <laughs> ก็เลยบอกว่ายังรอก้อยอยู่ไหมยังเหมือนเดิมไหมก็บอกว่าตอนนี้เป็นเพื่อนกันแล้วครับคุยกันเฉพาะเรื่องน้องหมาอย่างเดียวนะครับถ้าหากว่ามีคนเข้าไปคอมเมนต์ต่อว่าก้อยนะฮะว่าใช้หมาเป็นเครื่องต่อรองล้างนิกกี้กักนิกกี้ไว้หรือเปล่านิกกี้บอกว่าอันนี้อย่าไปด่าน้องก้อยนะครับเราคุยกันแล้วหมาเราเลี้ยงเหมือนลูกคุยกันแล้วว่าน้องหมาอยู่บ้านผมอาทิตย์หนึ่งประมาณ
ค่ะ
3-4 วันอีก 3-4 วันก็ให้คนขับรถพาน้องหมาไปที่บ้านน้องก้อยเขาบอกว่าน้องก้อยนะเขาดูแลน้องหมาได้ดีกว่าผมอีกด้วยซ้ำตก่ลงกันแล้วนะครับ
อืมคะ ใช่ค่ะ
อะ
สิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ดี
อะไรนะ ดียังไง
ก็ดีแล้วผัดกันเลี้ยง
ดี พากันเลี้ยงแล้วไม่ต้องเกี่ยงกันไง
ใช่นะคะ
บางคู่ซื้อหมามาด้วยกัน ไม่เอาหมากันเลยอ่ะ ก็สงสารมันเหมือนกัน
อืมหมาเอาไม่ได้ลูก
ไม่ใช่ไม่เอาหมาไปเลี้ยงสิ
อ๋อ
คิดแต่อะไร หมกมุ่น
ใครจะเหมือนมึงล่ะ
ทำไม
โอ้โหเมื่อคืนลงเฟซโอ้โห
ทำไม
ไม่หมกมุ่นเลย โชว์อวัยวะเพศ
โชว์ตรงไหน MacBook
แม็กบุ๊กปิดแต่ว่าข้างล่างเปิดโอ้โห
เปิดอะไรอันนั้นไม่มันไม่ใช่
อีโอมอีโอมอีโอมสิ่งที่มึงทำเนี่ยพวกกูทำมาก่อน
ไม่จริง
อย่าเถียงกู
โอไม่เคยทำแบบนั้นค่ะเราไม่ได้มีสื่อเจตนาแบบนั้นเลยคนนะคิดกันไปเอง
เหรอ แล้วทำไมมีส่วนใหญ่ 99% เขาเข้าไปด่ามึงเต็มไปหมดเลย
ไม่มีใครด่าหรอกมีแต่พวกที่แบบ
มีแต่แบบอุ้ยอะไรอะไรยังไงอ้ายอุบาทอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย
ไม่มีอุบาทค่ะ
กูเดี๋ยวมึงจะเม้นไหมเดี๋ยวกูเดี๋ยวเม้นให้ดู
<laughs> มีแต่คนเขาแบบสงสัยว่าอะไร
สงสัยว่าคันแล้วเหรออยู่ไว้คนเดียวแล้วคันอันนี้ถ่ายที่สุพรรณหรือถ่ายที่กรุงเทพ
ที่คอนโด
อ๋อทำไมไม่ถ่ายที่หน้าบ้านที่สุพรรณล่ะ
ทำไมอ่ะ ได้นะ
ญาติเยอะจะได้ลงมาลุมประชาทัณฑ์
โอ้เสียใจไม่มีทางแน่นอน
เพราะว่าบล็อกญาติทุกคนหมดแล้ว
ไม่มีใครกล้า <laughs> ไม่มีใครกล้า
นะคะอ้าวฝากไว้ด้วยนะคะขมิ้นชันตาบีจีนะคะจุกเสียดแน่นเฟ้อต้องขมิ้นชันตาบีจี
ครับ ครับแล้วก็อย่าลืมครับวันนี้มาพร้อมโปรด้วยนะฮะ1กระปุก30แคปซูลกระปุกละ290 บาทนะครับแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยซื้อ5กระปุกราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,000 บาททั่วเท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยครับ 0957184624 หรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยกับขมิ้นชันตา BG นะครับ
พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ